ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งนะครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ต้องใช้จักรยานในการรับชมหน่อยนะครับ บื้อหันเดวา เอา สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาถึง จะถึงหน้างานแล้วครับ จะถึงทางเข้าหน้างานแล้ว สมหวังตะเลิดซ้อยวะสมหวัง โอ้ยังครับยังนี่จะถึงหน้างานแล้ว มากันสี่คันครับวันนี้เอ่อป๋าวีครับ ล่วงครับ ยางหัวพี่น้อง หอยคือยองเดี๋ยวนะ ตามตูดฮีโน่ไปติดๆครับนี่ คันขาวได้ยินขาววันแรงครับป๊าดบึงบุปลาไผ่ไปเลยไหมพี่น้องโอ้ไงกรุ๊ปไปเลยครับสุดจัดครับปูดำนี่ ไม่ธรรมดาครับนี่ว้า ไป เจ้าไปได้เคยก็ไปได้กันหรอวะ โอ้ทีมงานผมนี่ไม่ต้องสืบเลยครับ ไม่แรงอยู่ยากครับทีมงานนี้ ทีมงานสองร้อยแรงครับโอ้มีรอยเก่าหาคันหนึ่งครับแต่ก่อนทีมงานผมนี่ มีแต่เครื่องสองร้อยกว่านะครับตอนนี้มีเดก้าคันเดียวครับร้อยเก้าห้าครับแรงน้อยกว่าเขาโอ้ยต้องโมเต็มครับเดก้าคันนั้น ต้องจัด เจ็ดเกียร์จัดเฟืองท้ายครับ คันนั้นถึงจะโอเคครับ ก็เดิมๆมันก็จะเหมือนเดิมๆนั่นแหละครับเดิมๆก็เหมือนเดก้าเดิมๆครับ ถ้าเราไม่แต่งเราไม่โมนะครับนะ ก็สไตล์ผมเนาะต้องแต่งอยู่แล้วครับ ไม่ใช่แต่งสวยแต่งงามครับแต่งไส้ในครับเป็นสูตรของผมครับ สูตรใครสูตรมันครับ รถเราใช้งานเราก็ต้องจัดเต็มหน่อย อืม ถึงแล้วครับนี่ ไม่รู้ว่าจะเทตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูก่อนดีกว่า อืม ถึงแล้วครับตอนนี้โอ้ เก็บพงเก็บผ้าครับ นี่ เจ้าสมองเรา มาแบบสีม่วงครับวันนี้โอ้บางวันก็สีชมพูบางวันก็สีฟ้าครับโอ้คันแดงครับแก้ว นี่คันนี้ก็บอกว่าเด็ดครับนี่คันนี้นี่ ว้าวพูดอ่ะ โอ้ยหาวเรือคันนี้ไหม จันหลังครับจันหลังพูดอ่ะ โอ้นี่ครับ จอดไว้ครับไหลชนต้นยางครับนี่ นี่ ชนต้นยางครับไฟก็แตกครับ ชนต้นยางพี่น้อง แต่คือเป็ดวะ โว้ ดูดากคันนี้ครับเปิด สุดจัดครับนี่ สุดจัดจริงครับ สวยงามนะครับ ยางร้อนไหม ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ เรเดียงครับเรเดียง นี่ จัดหนักครับคันนี้น้ำหนักรวมมาสิบหกตัน ห้าครับคันนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ นี่ มากันหลายคันพอสมควรครับคันนี้ สุดจัดครับ เลย เอา จัดด้วยเสียบังครับ นี่
รับหัวล่ะ
พอ พอ ไป ไป โอ้ มันเปียกครับมันเทยากครับ เออ นี่ อ๋อยกดำแน่ยกดำแน่ มันเปียกดิ เบรก โดด ขึ้นน้อยวะ เทยากครับพอพอ ไป พอ โดด อีก ไป เออ ว่ามันไหลแล้วมันเทง่ายอยู่แล้วที่แรกมันเทยากเด้ เอาจะจีมันเทง่าย ยกหน่อยนึง พอพอ ยังยากกันหน่อย โอ้เทยากครับงานนี้ อีกอีก อีก อีกถอยมาพี่เลยพี่ อ่ะดูปลาเราเกตนะครับ ล้มก่อนครับ ใช้คูโบต้าล้มครับแล้วก็เอาเกรดเดอร์มาเกลี่ยนะครับมันยังจะสวยครับ พอเอาเกรดเดอร์ไปเกลี่ยเลยนี่อู้ปลาเราบอกไม่ไหวครับช้าครับ ก็ คนอื่นเขาทำเร็วครับแต่เราไม่ได้เซียนนะครับก็เลยได้ประมาณนี้ครับนี่
โอ้กูจะบอกว่าบังบอกว่า
โอ้ ปูหน่อยเอ้ปู ปูบางแล้วเดี๋ยวมี บอต่อเลย ง่ามมันเนาะแท่นเปียกก็คือ โอ้หินสวยครับ ลงโมนี่ นี่พอเกตไปแล้วมันจะแน่นเลยครับหินแบบนี้นี่แน่นเลยดู มาป่าเราจะให้ครับ ยกไงเต้มานะเออ นี่ครับ สวยงามครับปาด นี่ ดูการเกตของแกนะครับ ไม่ธรรมดาครับผม ครับตามด้วยฮีโน่ขาวครับ ปูดำครับ มูนั่นรับบ่ นี่ โอ้ มือขวาปลาเรานี่เทได้สวยมากครับดู เอาหนาหน่อยครับ นี่โอ้ อะไรนะตา
ว่าจะว่าจะเอารถใหญ่วิ่งมา
อ๋อ เอารถเล็กวิ่งง่ายกว่าครับ นี่โอ้ มือขวาปลาเรานี่สุดยอดครับเทได้แนบเนียนมากครับ สุดจัดอู้มาแล้วหนู มา มา ตามด้วยเจ้าสมอครับตามมาติดๆครับ อ๋อ มา อ่าเดี๋ยวผมจะเทเองครับคันนี้ เปียกครับ อ่ะโอเคครับ ไปจอดบนไปกลับไปเอาดำลงกันเด้อ ไป เดี๋ยวให้เอิร์ธไปจอดรอครับ บอกว่าห้องรอไว้นะเด้อ นี่ สวยงามครับเจ้าสมอเรา เทยากครับหินมันเปียกครับ โอ้ ไม่ได้กูเทฝีมือวะ
ไม่กองยังไง
โอ้เออมันเบิดเลย มันเบิด โอ้ สุดจัดครับ นี่ลากกลับคืนครับ มา ดำด้วยจันหลังครับ ปาวียางรั่วครับปลายยางยังไม่มาเลยนี่ อู้ ดูอะ รถหล่อครับ อืม เดี๋ยวมาดูจันหลังจันหลังยายโชว์หน่อย โอ้หินแห้งครับคันนี้ สบายครับหินแห้ง หินเปียกจะเทยากมาก มันไม่ค่อยลงครับพอ
ไม่เป๊ะดิ
ยางหัว
ไม่ยางบอก
เออ โอ้ พอ ไป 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 โอ้ นี่ อ๋อยกหน่อยยกหน่อย อีก พอพอไป ไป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  ไป เออ <laughs> มึงอย่าแม่นมึงถึกได้แล้วมึง โอ้ แกลังเก่งไงมันวะ โอ้ เอาโอเคครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าชอบก็กดติดตามครับ สวัสดีครับ